ทุกรายไม่มียกเว้นนะครับถ้าทำอุบัติเหตุเพื่อ การดำเนินการตามกฎหมาย ที่ขาย พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ นะครับตามพรบควบคุมแอลกอฮอล์ ถ้าเกิดเป็นเยาวชนที่อายุต่ำกว่า10
ที่ตรงแยกศรีจันทร์เห็น มีแผงทีวีอะค่ะที่คอยดูเรื่องการจราจรอะ
อ๋อ อันนี้เราก็มีการใช้
อุปกรณ์
อันนี้ตรวจสอบได้อยู่แล้ว
ที่ด่านได้อยู่แล้วครับก็จะติดอยู่ที่ด่านอยู่แล้วนะครับ ครับพวกกล้อง CCTV นะครับ
หมายทุกราย เพื่อจะเป็นการป้องปรามไม่ให้ มีการ ก็ ด่านครั้งนี้นะครับก็ได้รับการกำชับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับ โดยให้หลักมาคือต้องโปร่งใสนะครับตรวจสอบได้ใช้เทคโนโลยีแล้วก็ต้องเป็นมาตรฐานสากล นะครับ
ใช้เทคโนโลยีนี่การนำเทคโนโลยีมาใช้เราใช้อะไรบ้างคะ
กล้อง CCTV นะครับเป็นหลักและอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดแอลกอฮอล์เครื่องตรวจจับความเร็ว
อื ใน
รวมถึงกล้อง CCTV ที่ติดอยู่กับตัวผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วย
อืม เป็นกล้องตัวเล็กๆใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
เรื่องหลักๆครับที่เราจะกวดขันก่อนเป็นอันดับแรกๆนี้คือจะมีเรื่องอะไรบ้าง
ในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับเราก็จะกวดขันวินัยจราจรใน10ข้อหาหลัก นะครับในส่วนของ10ข้อหาหลักก็จะที่เน้นๆเลยก็คือ1เรื่องการขับขี่ขณะเมาสุรานะครับอันที่2ก็คือ เรื่องความเร็วเกินที่กำหนดนะครับอันต่อไปก็การ ไม่สวมหมวกนิรภัยของผู้ขับขี่จักรยานยนต์นะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องการตรวจสอบใบอนุญาตขับขี่ครับ
การใช้ความเร็วเกินกำหนดนี้ของที่บ้านเราใช้ที่120หรือยังคะ
ครับยังของเรายังไม่ได้ใช้ที่กฎหมายใหม่ตัวนั้นนะครับครับ
ของเรายังใช้ที่เท่าไหร่คะ
กฎหมายเดิมครับนะครับตามแต่พื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ
อืม แล้วในการเตรียมความพร้อมในช่วงสงกรานต์นะคะตอนนี้มีการเตรียมความพร้อม
คือในส่วนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยได้มีการบูรณาการนะครับของทุกภาคส่วนเลยนะครับเพราะว่า อย่างเมื่อวันที่29วันที่30นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็มานั่งเป็นประธานในที่ประชุมนะครับเพื่อมีการเตรียมความพร้อมในช่วงสงกรานต์แล้วก็ ตรวจสอบความพร้อมของแต่ละหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่การประชาสัมพันธ์นะครับ การขอคืนพื้นที่ถนนที่อาจจะมีการซ่อมนะครับ การบูรณาการกำลังมานะครับในช่วง ระหว่างเทศกาลสงกรานต์ นะครับก็มีการเตรียมความพร้อมทั้งหมดครับ
ค่ะ ด่านที่จะตั้งนี่ ในขอนแก่นนี่ประมาณกี่ด่านได้คะ
ด่านในขอนแก่นมีอยู่32ด่านครับ
32ด่าน ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะคะ
ทุกสภ.นะครับเรามี30สภ.แต่ก็จะมีที่เมืองกับบ้านไผ่เนี่ยมีสภ.ละ2ด่าน
อืม
มีจุดไหนที่น่าเป็นห่วงไหมครับช่วงสงกรานต์การจราจรหรืออะไรมีเส้นไหนเส้นถนนเส้นไหนอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมครับ
เราก็ดูแลทุกเส้นนะครับแต่ทีนี้อย่างในส่วนที่รถที่จะต้องใช้ความเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนมิตรภาพ นะครับเราก็จะ จัดเจ้าหน้าที่จัดกำลังมานอกเหนือจากเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยเรายังดูแลเรื่องการอำนวยความสะดวกการจราจรด้วยนะครับ บางจุดกลับรถที่ดูแล้วมีลักษณะสุ่มเสี่ยงเราก็จะมีการปิดจุดกลับรถ นะครับ บางส่วนถ้าเกิด ดูแล้วการจราจรหนาแน่นนะครับบางถนนก็ทางหลวงก็เป็นเจ้าภาพนะครับอาจจะเขาเรียก reverse lane นะครับมีการวิ่งสวนได้บ้างแต่จะต้องอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่นะครับ
ในปีนี้วันหยุดค่อนข้างยาว มีมาตรการป้องกันอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อย่างที่นำเรียนนะครับ มาตรการของเราเนี่ยเราได้บูรณาการทั้งจังหวัด นะครับ ไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่การประชาสัมพันธ์นะครับ เราจะเริ่มมีการอย่างวันนี้เราเริ่ม ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นการเริ่มเตือนก่อนให้ประชาชนใน พื้นที่เนี่ยรับทราบว่าเราจะมีมาตรการ ในการเข้มงวดในเรื่องวินัยจราจร เพื่อจะเป็นการลดอุบัติเหตุนะครับ ในส่วนของการให้บริการเนี่ยนะครับ เราก็จะจัดกำลังเจ้าหน้าที่นะครับ ลงไปในพื้นที่ นะครับ โดยตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเนี่ยได้จัดกำลังเตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ การดูแลเนี่ย 1,152 นายนะครับ แล้วก็มีเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ ที่ได้มาตรฐานนะครับ มีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว นะครับ รวมถึงเครื่องตรวจจับความเร็วครับ ในส่วนของ พื้นผิวการจราจรเนี่ยนะครับ ที่มีการ ซ่อมแซมอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ ในขอนแก่นเนี่ยตรวจสอบแล้วมีทั้งหมด 21 จุดใน 8 สถานีตำรวจ เราก็จะขอคืนพื้นที่การจราจรทั้งหมดเนี่ยนะครับ หมายความว่าจะไม่มีการซ่อมแซมในช่วงนั้นเนี่ยนะครับขอคืนตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน นะครับ